ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ
เป็นผู้บรรยายนะครับ เจ้าบ้านการท่าเรือครับ อยู่อันดับ 3 กองกลางมีฟานปูสโตสโนบุรุชิมุระ แล้วก็วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับในช่วงของความมั่นใจด้วยนะครับ 45 นาทีเริ่มนะครับเมืองทองชุดสีขาวเป็นฝ่ายที่ เริ่มเคลียร์ก่อนนะครับ มีความสำคัญมากๆนะครับกับทั้ง2ทีม อย่างที่ได้เรียนไปนะครับการท่าเรือเนี่ยต้องการ3แต้ม
หม่งให้ของเควินอ้าวเล่นต่อเองได้ต่อส้นมาให้กับธรรมดิน เข้าในแล้วบดินเปิดเสาแรกช้าตรงนี้โอ้โห ไม่ได้ครับมันนึกว่าหลุดหายไปแล้วของบาลอส
โอ้โหครับ ดูครับบดินทร์ นี่ครับโอ้โหกะว่าจะให้บาลอสทาเดรี่ ได้เปลี่ยนทางบอลถึงบอลด้วยนะครับโอ้โหวิ่งแซงทางสมมุติให้ควรมาได้ ตอกส้นให้มาแล้วยกเข้ามาแล้วดูครับนี่ครับโอ้โหอาจจะโดนหนาไปหน่อยครับ
ขึ้นมาทางคณะเลงหาจังหวะอะไรครับมีตัวเข้ามาไปไหลเสาแรกโอ้โห ออกมาตัดไปครับสมพรยศ
ไอเดียดีนะครับโอ้โหแต่บอลให้ลึกไปหน่อยครับเธอคณะ
ลุยกันต่อครับเลาะมาการท่าเรือที่สุพนัน อ้าวจอดช่องนี้วรชิตโอ้โห มาจริงๆได้บอลจากเพื่อนดีแล้วพลิกสวยนะครับแต่บอลมันเหมือนติดนะครับต้องมีตัว2มาซ้อนเอาที่มาให้วรชิตเล่นรวมช่องนี้ครับถึงปฐมพลเปิดยอดมาปัดปลายมือแล้วก็เตะทิ้งออกมาอีกทีหนึ่งฟาบุโตจะเบียดครับ
ให้ถึงบอลก่อน ย้อนให้ดูจังหวะที่ได้ประตูนะครับจีซองโดเปิดซ้าย แล้วมงนี่ครับโอ้โหมือเดียวสมพรยศ เซฟได้อย่างยอดเยี่ยมจังหวะแรกนะครับแต่อีกทีนึงเนี่ย ยากแล้วครับ
ล็อกเข้าในฝากสุพนันลองดูซ้ายยิงตรงนี้ก็โดนไม่เต็มแล้วก็ไม่ตรงกรอบด้วย
กลายเป็นว่าเกมลุกนี่ก็
แล้วให้มาทางสุพนันเปิดย้อนไปเสาสองติดชงครบิลง พุ่งตัวขึ้นมาครับของทางฟาบูโตสติดคณะขึ้นโหม่งทีของชิบุระเข้าทางตวัดยิงโอ้โห ของทางวรชิตแล้วติดเซฟกรกฎครับ
โอ้โห มงนุนก็มาแล้ววรชิตตวัดยิงเลยโอ้โหนี่อ่านเลยครับอ่านรอเลย
อ้าวแล้วครับมีการเช็คจุดโทษจังหวะจากภาพช้าเมื่อสักครู่นี่แหละครับของวิลเลนป๊อปวดินที่กำลังจะง้างเท้ายิง
ครับ เนี่ยแต่มือขวานั่นก็ มีดึงจริงๆนะครับ ดึงแล้วเขาอาจจะมองว่าทำให้เสียหลักหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้ดีกว่าครับ จุดโทษครับ
ได้ไหมให้ทีมค่อยๆย่องมาเลือกแล้วยิงตรงนี้ 2-0 ครับ
โอ้โห 2-0 ของเมืองทองนี่ได้เปรียบมากๆนะครับ ประตูของเอเลนป๊อปเท่ากับว่านี่คือประตูที่ 5 ของเขาในฤดูกาลนี้นะครับ ดูอีกทีนะครับวิ่งเข้ามายิง ซ้ายมือของตัวเองครับไปกันคนละทิศคนละทางกับทางสมพรยศด้วยนะครับโอ้โหเข้ามุมด้วยมุมข้างหลังตรงนี้ โอ้นิ่งมากๆครับ ทางเอเลนป๊อป
กลับมาติดตามอีก 45 นาทีที่เหลือครับคู่ระหว่างการท่าเรือกับเมืองทอง
ครึ่งแรก
ฟานบุโตส ขึ้นมา ปกรณ์แทงเอ้าตรงนี้หลุดของทางธีรศักดิ์แต่งบอลแรกดีแล้วได้ยิงเอ้าโอ้โหตรงนี้ไม่ได้ครับ
โอ้โห โอกาสที่จะ ตีไข่แตกครับ จากการวิ่งนี่แหละครับทำทางมา โอ้โหแต่งเข้ากรอบเขตโทษดีแล้วด้วยนะครับ แล้วดูจังหวะยิงของธีรศักดิ์การวางเท้านะครับแต่งแล้ว โอ้โหยิงออกไปเองครับ ยิงออกไปเองแบบ
ทุ่มมาให้กับบดินทร์ ตัดเข้าในครับบดินทร์เลือกให้บาลอสมีเวลาได้เล็งครับได้เปิดยัดเข้ามาโป้งอ้าวโอ้โหเต็มศีรษะของธีรศักดิ์ครับไล่มา1-2เลยครับเจ้าบ้าน
โอ้โหนี่ซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์ตัวสำรอง โอ้ดูครับ ดูบดินทร์เล่นกับบาลอสไม่ล้ำหน้านะครับ แล้วเปิดโอ้โหตรงหัวเป๊ะบิดหัวนิดนึงนะครับธีรศักดิ์ แล้วบอลกดเข้าไปที่เสา
ไปขวาสุดที่ปกรณ์บารอสเนี่ยแหละครับให้มาพื้นที่นี้บารอสดึงจังหวะจ่ายยัดมาบ้างเอ้า 2-2 ครับโอ้โหธีรศักดิ์ของพิมายครับ
โอ้โหคนเดียว2ประตูเลยครับโอ้โหธีรศักดิ์เผยพิมาย มีลุ้นถึง3แต้มเหมือนกันครับตอนนี้ ดูให้พื้นที่ว่างครับแล้วบาลอส2แอสซิสต์เหมือนกันดูเปิดแล้วมงโอ้โห สองคนนี้เนี่ยเหมือนจะเข้าขารู้ใจกันดีจริงๆนะครับเปิด
เกมของตัวเองได้แล้ว แต่ไม่พอนะครับเป้าหมายของเจ้าบ้านคือต้องการ3แต้ม สุพนันเลาะมาไป2สุพนันดึงจังหวะควายทีนึง3แล้วจิ้มช่องนี้เอาถึงฟานบุโตสเลือกหักยัดมาเอาโอ้โห
โอ้โห
3-2 ครับโอ้สุดๆไปเลยครับจังหวะนี้แล้วเป็นแฮตทริกของธีรศักดิ์จริงๆครับ
โอ้โหแฮตทริกฮีโร่ของแท้ครับลูกนี้ โอ้โห สุดๆครับการกลับมาของการท่าเรือ ดูให้โอ้โห ไปล้ำครับฟานบูโตส แล้ว นี่ครับเปิดมา โอ้โหจังหวะเข้าทำตรงนี้สุดยอดครับเริ่มต้นสุพนันให้ช่องนี้ แล้วเปิดตัดเข้ามาเนี่ยโอ้โหเนี่ยให้ตรงอย่างเดียว
จังหวะบาลอสออกขวาปกรณ์แต่งบอลแรกดีแล้วซัดเลยครับ ข้ามคาน
โอ้โหได้กดเต็มๆเลยครับ ยังไม่ปลอดภัยนะครับ เริ่มจากพาเดรี่มาแล้วดูครับจับ ยิง กดเอาแรงเข้าว่าเหมือนกันครับกะจะกดเอาเสาแรกเลยนะบอลมันเหิน
ก็ ต้องเร่งให้มากกว่านี้อีกนะครับ เอาละครับพิงไว้เอาซัดใจอ้าวโอ้โห
โอ้โห
3-3ครับโอ้โหลงมาแล้วใส่ลูกนี้เดียวหายเลยครับ
โอ้เกมกลับมาเท่ากันอีกแล้ว พักแล้วดูวางเท้ายิงโอ้โหแล้วใครจะไปรับล่ะครับแบบนี้
โอ้โห
วรเมธพักบอลให้แล้วโอ้โหวางเท้ายิงโหสุดๆจริงๆครับ โอ้โห มี
ดักไว้ครับชยพลโดนเหลืองนะครับจอมาสักครู่ก่อนหน้านี้เปิดมาโป่งไม่โดนแล้วหัวตรงนี้ของวรชิตโดดไม่เต็มเลย
นี่ครับพอมันมีจังหวะที่ต้องกดดันเนี่ยการว่าคิดได้แล้วเหมือนกัน ยกมากะจังหวะไม่ดีโดนหัวนิดนึงนะครับวรชิตวางเท้ายิง โดนแป๊ก
ขวาเจริญศักดิ์รอมีตัวอ้อมหลังมาที่ซองโดเลือกเปิดเองครับเปิดเน้นๆขึ้นบอลโอ้โหปัดทิ้งครับ
โอ้โห โอ้เกือบจะได้แซง ดูครับเปิดมาเสาไกลสวยมากๆนะครับและนี่ก็เป็นหนึ่งคนที่เคยยิง การท่าเรือที่สนามนี้มาแล้วด้วยนะครับ
วินดวลกับเจริญศักดิ์เอาแรงใครเหลือก็เอาไปแล้วครับเควินถึงเส้นหลังเปิดยัดเข้ามาทุบเข้าทางยิงตรงนี้จะติดบอลครับโอ้โหเซฟสำคัญของชนพบิลงบอล2วรชิตเยี่ยมฝ่าใกล้ๆปกรณ์มีตัวพุ่งแล้วครับเป็นอัสนาวีแทงตัดหลังให้อัสนาวีหักคัดแบ็กมาแปะแล้วบาลอสแตงบอลงานเรายิงลูกดาวโอ้โห 4-3 ครับอะไรครับเนี่ย
โอ้สุดๆจริงๆครับโอ้โหประตูที่4ของการท่าเรือเอาจนได้ครับในช่วงทดเวลาเอกคนหนึ่งในเกมนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าจ่ายให้เพื่อนเหลือเกินแล้ว นี่ครับเปิดเข้ามา อาร์เซนวีแล้ววรชิตแปะให้อีกทีหนึ่งเนี่ยกะเอาชัวร์จริงๆนะครับ โอ้โหแปะตรงนี้แต่งด้วยแล้วยิงตรงตัวงัดไม่
โอ้ ก็เล่นกับเวลาเหมือนเดิมแล้วครับแล้วก็เป้าจบเกมไปเลยครับ
เป็นเกมที่ต้องบอกว่า ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์5ดาวจริงๆครับใน ความสนุกในเกมนี้นะครับเพราะว่า เมืองทองเนี่ยเป็นฝ่ายที่นำ
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ